สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพี่น้อง มา มากินแกงจืดกับแม่เพ็ญจ้า แกงจืดแซ่บๆ จ้า ตอนนี้เฮาก็ใส่อันรากผักชี ใส่อันหัวไชเท้า แล้วก็อันแครอทเด้อพี่น้อง กำลังต้มน้ำอยู่จ้า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เฮาสิใส่หมูสับหรือว่าหมูเด้งลงไปเลยเด้อพี่น้อง บัดนี้เด้อ บัดนี้เฮาสิมาใส่เต้าหู้เด้อพี่น้อง เฮาใส่หมูสับเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาใส่เต้าหู้ ใส่หมูยอนำเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อันนี้เฮาใส่สาหร่าย แล้วก็เฮาก็ใส่ต้นหอม นั่นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็เด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้า สุกแล้ว สุกแล้ว ใส่ไปหมดเลย แกง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินแกงจืดกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายนำจ้า